แต่กี้พอรุ่นว่าโอ้ยอยากได้งัวแมวเอาไม้ขนดำใส่โอนหีบใส่มันก็ยังได้ตัวเถิกอยู่พี่น้องเอ้ย
หน่อยเฮาก็ต้องอ้อมพี่น้อง <laughs> กินอันนั้นคือเพิ่นบ่ได้เอาเฮาหลายคน
คนเนาะ
เอ้ยลูกโดดลงไปพร้อมพี่น้องอย่างละเล็กละน้อยเพราะว่าโอ้ ยหอมลวงลวง
หอมลง
หอมผักอีเลิศจ้ะผักซี่
ไทเลิศ
ครับพี่น้อง อุ้ยอ่อมน้องวัว
งามคนเท้เนี่ย
โอ้ยจังได๋กินข้าวสัวกันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีจ้าแม่มันเสียนกันเรียนมาแตะพุ่
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วแต่เถียงหน้าแม่สินน่ะ
น แม่มันเสียนเรียนมาแตะเถียงหน้าหุ่นได้ยินเสียงห้อง
โอ้ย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 
อ๋อไปอรุ่น
เป็นหยังเนาะ
งัวเถอะ
ออกออกเดี๋ยวนี้ติ
จักเดี๋ยวขอยางมาหอดเห็นต้นนอนแรงๆอ้ยู่
เฮ ยนี่เนี่ยว่าสิ
ออก
ออก
มางัว
ง่ายออก
เดี๋ยวนี้ละ
ออกคอก
ง่าย
โอ้ยออกง่ายออกง่ายลูกเอ้ยคำซุ่ม
โอ้ยว่าสิเอามา
ป้าตัว
คำซุ่น
งัวออกคอก
บักใหญ่
นี่ครับ
ก็สิห้องก็ออกตัวนั่นเดี๋ยวแม่มันขามันถวยนุ่นขามันเต็งเร็ว
เต็ง
ทับขาลูกบ่ลูก
ๆเออเร็วๆเอาขามันเต็งเร็วๆเฮ้ยเร็วๆเร็วๆขา
ลูกที่เอฟสามหนึ่งพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
เต็ง
เอ้ย
มามาเอาขามันออก
เดี๋ยวมันนอนก่อน
แม่มันเต็งแม่ขาแม่มันเต็ง
ว่าอันแม่มันนั่นตุไว้ซื้อดอก
ถือหำมันบ่ เอ
มันเป็นยังดอกของมันกันจะต่อมัน
้ยบักละ
ตัวบักใหญ่พี่น้อง
อยู่ ซับสั่งข้าวตัวนี้ที่
เฮ้ยบักลาเอ้ยออกง่าย
เอ้ยมันจะพ่วงเดี๋ยวลูกเออเออเออ
เอ้ยอีหลาอีหลาอีหมู
เอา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 อีพออีพอ
หมูเอ้ยหมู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 พอได้นั่น
อีพออีพอเบิ้ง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 
พอได้นั่นพอได้นั่นแน่แน่แน่
มันนุ่งเสียบ่งามเนาะ
มันยังเจ็บอยู่
อ่ะ
เออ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 
เจ็บท้องอยู่หมู
เออ ก็ลองว่าสิมาหัวออกขวากมันนะเอ้ย
ตูดออกเนี่ยป้วมเต็งขาน่ะ
เต็งขาแม่ไปรุ่นเต็งหำมันแม่เออดึงออกเออนั่นละ
กินขาบ่ลูก ตัวถึงตัวแม่สู มึงดีๆมันน่ะ
ตัวตัวถือก
ตัวเถิกนั่นนี่นี่หำ
โอ้ยทำยอดตอนนี้นี่เว
อืมหำ เออโอ้ย
้ ย
ว้าตัวบางใหญ่
เออ
ตัว
โคโล
หำ
ตัวตัว
บางใหญ่เลย
หำ
มันพ่อยางเป็นตัวนี้
เอ
เฮ้้ย
้ ยบักหลาเอ้ย
สองมือเป็นบ้าวคู่บักหนาเมาตัวนี้ไหม
เอ้ยข้าจะสูกันอยู่กับเปียงกินข้าวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 ้
เอ ย
โธ่
เอ้ยบักตัวกี้พอดีละ
บักกี้หน่อยตัวนี้
<laughs>
นี่แน่นบ่เอาบ่ซื้อนี่บ่เอา
เออ เออ
บักตัวกี้
หัวบุลุกบุลุกบุลุก
โอ้บ่ลุก
ป้าดบักใหญ่
เว้ย
บ่ลุกบ่ลุกลูกบ่
เลย
ไงคักไงเนี่ย
ลุก
บักใหญ่
บ่ลุกลูกบ่ลุก
ตามกำหนดอีหลีพี่น้องเอ้ยนัดเขาหมอนัดวันที่ยี่สิบหก
อืม
เจนี่มันก็ออกประมาณวันที่ วันที่
หกหก
ที่หกที่เจ็ดที่แปดนี่นะครับที่หกเนาะ
วันที่หก
อืม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไปเอาไปแค่ไม่มันกินแม่มัน
เดี๋ยวปูนไป
เดี๋ยวให้แม่มันเลี้ยเอาก่อน
ถอนเสียก่อน
เดี๋ยวมันเลี้ยเอาลูกก่อน
ถอนเสียผมเรียกเอาลูกก่อน
เอาสมันสะเกินมันมันนั่น
ออกมาก่อนเจ้าน่ะออกมาก่อน
สมันก้อนก็ได้ดอกปู
เออเออเออ
ปุ๋ยปุ๋ยไปแก้เสียปุ่นนี่ปุ๋ยปุ๋ยไป
ปล่อยเลยสิ
แม่นแม่นแก้เสียปุ่นซะ ให้มันเลี้ยวลูกเพราะว่ามันบ่เป็นหยัง
เออเอาเอาเลี้ยเอาลูก
มันถ้าลูกดอกมันล่าอยู่
อืม
มันนอนลงเดี๋ยวนี้ได้แม่มันน่ะ
ไปนอนมันล่ามันล่านอนพักพักผ่อนซะอีหล่ะ
เออ เอ้
ยามาเบิ่งเทื่อหนึ่งยาก็ว่าแม่นมันนอนซื่อๆ
ย โอ้ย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  โอ้ยอย่าเฝ้าลูกอย่าเฝ้าลูกบักละ เอ้ย
อืม
วันสิแล่นได้แต่อยู่ในท้อง
เออ
อืม
นี่คักนี่เนี่ย
บ่มีผู้เอาดอกอีหล่ะบ่มีผู้เอาดอกื
อ ม
มัน
เบิ่ง
พ่อดัง
หาย
ซอยเบิ่งซอยเบิ่งซอยพอเบิ่งซอยบ่มีผู้เอาดอก
คือเมียอยู่เว้ย อืม
บ่มีผู้เอาบ่มีผู้เอา
พ่อดังคือเมียอยู่เว้ย
อ่าอ่า
เพิ่นนี่
ก็ดังคือแม่
ว่าดังดังกระสร้างถอนมันแข็งแรง
อืม
ได้แม่อยู่
เมียนเมียน
เฮ้ยบักใหญ่โคโลอยู่
นี่คักเนาะ
อืม
ปาด
ตัวบักใหญ่เลย
ว่าหามือจะบ่ไปไล่สวนบักนาเมาบ่ฮินี่
เอ้ยออกไง ออกง่ายออกง่าย
เอ้ยมีหมูอีกแล้วน้าเมา
อืม เอ้ยหนาเมามีหมูแล้วมีน้องแล้วบักลา
ได้ได้งัวแม่ได้งัวเถิกเด้อจ้ะ
อืม
ตัวผู้
เอา
ดีมาก
เอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง
ใครใครก้อนนั่นกระดงกระดงก้นมัน
เอาเลี้ยเอาอีหลาเลี้ยเอาลูกเลี้ยเอาลูก
มันดิ้นหยุด
ดูแล้ว
เอ้ย
หยุดหยุดหยุดอยู่รอดากมันเหมือนแม่มือมันสิออก
ยายามาคำเบิ่งท้องมันอยู่มื้อหนึงอ่ะ
แต่ก่อนเขาเจ้ามันแกตักตินเนาะสุมื้อเขาเจ้าไปแกอุ้ยมันให้พอในสูมันให้พอในสูบักหนาเมานี่แม่สูเนาะบักหนา
บ่แจ๋
บ่เอาดอกอีหล่าบ่เอาดอกว่ามีผู้เอา
เมาตัวนี้ บ่
อืมบ่มีผู้เอา
บ่มีว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคือให้แต่วะ
บ่มีผู้เอา
เอออย่าเฮ็ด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 เพิ่นอย่าเฮ็ดเพิ่น
คือให้แต่วะเฮ้ย เฮ้
เอาเอา
ย
พ่อท่านแข็งเนาะ
ส่งเมาแต่สู
จังแก่กินพิษเป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ เพิ่นวางสั่นเด้เพิ่นบอกหน่วยมันกินได้อยู่ติ
ได้
เอาเวลากิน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 
หาเขียงกล้าไหลครับ
อ่าอ่ากินกินกิน
ตา
เนี่ย
กินใบกิน
บังแป้วอีกอะ
ว่ามันสิเลียนได้แต่อยู่ในท้อง
กินใบแค่
ฮึใหญ่หลาย
ใหญ่หลาย
กินใบแค่ใบแค่แก่กินพิษ
ออกมาเถ่าเลย
เกินกำหนดเกิน
เออ
บ่ได้เป็นเด็กน้อย
กำหนดมาประมาณหลายมืออยู่
บ่
เลยเวลาเลยเวลาคลอด
เงี้ย
บ่ได้เป็นเด็กน้อย
เลยเวลาคลอด
เกิดมาใหญ่เลย
เกิดมาเถ่าเลย
เอาเลย
ใหญ่เลย
เอาเอาอย่าเพิ่มลูกละ
เป่าลูกเจ้าเป่าลูกเย็นเย็น
เป่าลูกอย่าเป่าลูก
เอาไปแค่บำรุงน้ำนมมันกัน
เอาไปแค่ บ่แม่นบำรุงบำนมแก่
นั่นเราว่า
ฮะ
กินพิษ
ว่าเขาใหญ่เขาเฒ่าแล้วเขาลุกโชด
เตี้ย ฮึ
เอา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 
เอ้าบอกแล้วพอว่าเยกินหลายเยกินหลายมันเมายังว่า
สิลูก ยืนยืนบ่ทันได้เรื่องเพิ่นยืนบ่ทันได้ สิลูกยืนบ่อยู่
เอ้ยนักหนอกเพิ่นน่ะ
ได้กินนมก่อนได้กินนมก่อนจังลูกบักละ
นักหนอกหนอกไงครับ
นักหนอกลมลัดฟาดอยู่หนอกเพิ่น
อืมอืม
อืม
ฉันว่าข้างเป็นสั่นอยู่
ข้าคือเนาะ
อืม
ข้างคนนี้ เวลากินไปแค่บ่นี่
มึนตาแล้วเนาะ
อืมห้วยมื่นตายแล้วเนาะ
ออกคลอดออกมามึนตาเลยได้งัวเนาะ
แต่ว่าอันน้องข่อย ออกอยู่ห่มให้มิดซีรีเด้ตากับ
เตี้ย
เจ้
ว่าเมื่อนยังว่าตายขึ้นขันกันขึ้น
เตี้ยตาบ่มึนเตี้ย โอ
อืม
จนว่า
้อันนี้
ขนาดน้อยๆนะ
อีหมูมันคลอดง่าย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แต่ว่าก็ไข่อยู่มัน
เลี้ยเลี้ยเลี้ยเอาลูกนี่ล่ะเลี้ยเอาลูก
เป็นบ้าแล้วตัวนี้ เอาดูแล้ว
เออบ่เอาดอกกำแพง
อ่าดูแลเอา ดูแลเอาลูกดูแลเอาลูกเด้อดูแล
บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสียไหมอยู่เสียมันสีเข้ม
เอาลูก เออดูแลเอาลูกเด้อบ่มีผู้เอาน้องอีหลาดอก
แต่มันตื่น
อีพอตัวอีพอตัวตัวตัว
ฮะ เออพอพอสิหาหญ้าให้กิน เลี้ยเอาเลี้ยเอาแต่เก่างัวมันออกก็จังซี่ล่ะเนาะเลี้ยไปเลี้ยมามันก็แข็งเนาะ
แมน
เอาไปรุ่นเอาไปน่องออกแล้ววันนี้จ้าประมาณสองชั่วโมงบ่ไปรุ่น
ประมาณนี้ล่ะ
สองชั่วโมง น่องออกก็ไปล้างดีๆเนาะเฒ่า
แม่น
น่องบ่ใหญ่ปานใดเท่านี้ ไป ไป ออกแล้วน่องออกแล้วเด้อกุมภาได้ซื้อแล้วเด้อจ้า
อืม
ซื้อว่าน้องกุมภา กุมภาน้องกุมภา ได้ซื้อแล้วลูกกินนมเด้อน้องกุมภาเอ้ย น้องก็ออกแล้ว สะอาดคักเดี๋ยวได้พยรุ่น
สาดไป
สะอาดแล้ว
สาดเขาลงไปต้มให้ตู้
คอยว่าสิเอาลง
มันสิคำก่อน
เอาลงหม้อไหม
มันสะอาดแล้วเขาลงหม้อเลยเถอะ
ล้างสะอาดคักก็น้องใหญ่อยู่เด้เนาะ
พุ่นแล้ว โอ้ยสมควรเติบอยู่ ถือว่าคักเติบนึงอยู่พุ่น
ไปให้ตัวเอาหัวตะไคร้ลง
เพิ่นไม่เติมน้ำนี่ไว้ตัว
แม่น
เต็มหม้อพื้นหรือหม้อบ่ไง
อันข่อยเอาอั่นตะไคร้ห้องแล้วเด้วัยรุ่น
หืม
ข่อยตะไคร้ห้องแล้ว
อยู่นั่นล่ะ
ข่อยล้างจนว่าแต่ว่าจักกี่น้ำแล้ว
อืมบ่ต้องบ่ต้องอันเติมน้ำเพิ่นว่า
แม่นบ่ต้องเติมน้ำแล้วก็บ่ต้องปิด
อืมมันยังถือตำราเนาะ
แม่น อั่นตำราของเพิ่นเว้านั่นว่า ถ้าต้มน่องวัวเอาหม้อฝาหม้อปิดนั่นน่ะ มันสิหาเดี๋ยวลูกมันก็สิไปลี้อยู่นำหั้นนำนี่หายากจั่งซี้แหม
อืม
ตำราของเพิ่นดอก
ผู้ลางคนก็ว่าคลอดยากว่าซั่นเนาะ
แม่น
ต่อไป
แม่นบัดนี้เราก็บ่ต้องปิด
อืมแต่กี้พอรุ่นว่าโอ้ยอยากได้งัวแมวเอาไม้ขนดำใส่โอ้อ่อนหีบใส่มันก็ยังได้ตัวเถิกอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิเอาคำใดแท้เอาก็แล้วแต่บุญแต่กรรมก็ถือว่าได้
เออ ดีแล้วล่ะ
เลี้ยงมาพาใหญ่ก็ว่าดีเอาล่ะพี่น้องเอ้ยเอาเลี้ยงไป
ตัว ตัวผู้รึตัวอั่นแม่ก็
ดีเบิด
ดีหมด
แม่น เอาแม่ตัวไปต้มกุหลาบมื้ออื่นเช้ามาเด้อพี่น้องจังสิ
แต่ว่า น้องกุมภายังบ่ทันได้กินนมอยู่ให้วัยรุ่นไปคุมน้องกุมภากินนม
แม่น เอา กินนมกินหยังก่อนบัดนี้
อันนี้ข้อยสิไปต้มไว้เฒ่าไป สวัสดีตอนเช้าจ้ะ สวัสดีตอนเช้ากับอายหมอก หมอกสร้าง เอิ้นหมอกสร้างรึหมอกหยัง เนี่ย คุณนัวคุณนัวมา ทุกมื้อบ่มีเด้จ้ะนี่เริ่มมีมื้อนี้ล่ะ ออกมาหน้า ขาวคุณนัวอยู่ น้องไอกำลังมา
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า ป้าต้มเรียบร้อยแล้วตัวนี้
ต้มแล้ว
แล้ว
เอ้า
สูงอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
น้อง สุกแล้วแมันบ่เหลือ
สุกแล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ออม
อืม
อ่าน้องใหญ่
ออม
ออมใส่ผัก
ครับพี่น้อง อุ้ยเป็นตาแซ่บคักแท้พี่น้อง
แนวใส่ง่ายเฮาตอนเช้าครับ
น้องงัวจ้ะโอ้ยอีหยังล่ะบัดนี้ได้ตัวแม่หรือตัวเถิกก่อ
แม่น ตัวเถิก
โอ้ย
แต่ตัวเถิกแล้วพี่น้องเอ้ยวาสนาแม่นเอาหีบใส่กัน ก็เป็นตัวเถิกคือเก่าเอาตัวเถิกบ่แม่ก็ดีกันล่ะซั่นดอก
เอาว่าแต่มันได้ลูก
มาได้เลี้ยงได้ใหญ่ได้พื้นแม่น
อืม ว่าแต่ได้ลูกมากก็ ดีคือกันหมดพี่น้อง เลี้ยงไปก็ได้กำไรคือเก่านั่นล่ะเลี้ยงงัว
แม่น
บรรยากาศดีมื้อนี้ อากาศเสียมเต็มแต่ว่าสวยจักหน่อยสิร้อนอยู่ดอกคือ
หมอกแห้งแห้งต้นมื้อเช้านี่
แม่น หมอก หมอกอิหยังล่ะหึหมอกฝนหมอก
แม่ตู้ว่าหมอกสร้างพุ่นนะ
หมอกสร้าง <laughs> ตื่นขึ้นมาหมอกสร้างพี่น้องตอนนี้ก็ทันหมดปานใดพอคุณนัวอยู่
เฮ้อ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
นั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
อืม บ่ต้องอัน นี่มันแตกแล้วไข่สา
แม่น
เป็นไข่เป็นไข่
ตอนนี้ไงสีโคโลกิเลีย
แต่แซ่บคักพี่น้องเฮาออมใส่หยังผักอีเลิศ
ผักเลือดแหน่ผักชีต้นหอมนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ผักชีผักหอม เอ้ยคักปานหยังแล้ว น้องวัวตัวนี้จังได้สีงามแท้พี่น้อง
เป็นอยู่
งามเนาะแล้วตัวดำเด้
แม่น
ตัวนี้เหลืองอุ้ยหุยเป็นตาแซ่บคัก
<laughs>
นี่พี่น้อง
มาบัดนี้
กูเทียมันดำนี่
ส่วนใส่อั่น
ไว้ถ้าอ่อม
ออมก่อน
อืม
แบ่งกันอยู่กันกิน
นี่หน่อยเฮาก็ต้องอ่อมพี่น้อง <laughs> กินอันนั้นคือเพิ่นบ่ได้เฮาหลายคน
แม่นหลายคนเนาะ อืม
เฮาต้องอ่อมใส่ผักใส่หยังกิน
แม่น
ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าน้องงัวบ่ได้กินง่ายๆเด้
เติบอยู่แล้ว
ออกปีละเที่ยลางเที่ยก็บ่แม่นว่าสิท้องง่ายๆซ้ำ
อันนี้ก็เอิ้นหยังก็ หากกล้วยมันติเพิ่นว่า
หากกล้วย
อืม
แนวแซ่บ ให้กินผู้ละเล็กละน้อยก็แซ่บหลาย
คนละคำ
นี่หน่อยก็กินตามหน่อยละเฮา
อืม
หน่อยก็แซ่บหลายซั่นเดะล่ะ
บ่ธรรมดาเด้อติ
ปีหนึ่งหมอมาทา เอ้ยแต่แซ่บคักพี่น้องเอ้ย จานนี้เฮาก็พออ่อมแล้วล่ะ ทางนี้เฮาแบ่งพี่แบ่งน้องกินผู้ละเล็กผู้ละไข่ผู้ละนั่นพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าเป็น
มันจังแพ
หลานนำอยู่นี่นี่
มันจังแพ
แม่มันจังแพ้
แม่นนี่น้องมะลิ
รุ่นเฮาลืมแกะตักตินไปรุ่น
แบ่งผู้ละไข่สองไข่ฮะ
อืม
ลืมแกะตักติน
มาให้น้องมะลิอ่ะ
โอ้ยซุมื้อเขาบ่แกะ
แม่น
โอ้
บ่อั่น
สิให้
ซุมื้อเขาบ่ใครแกะเด้แม่ตัวบ่ใครแกะตักตินแล้วซุมื้อนี้
หลานกิน มื้อนี้เพิ่นบ่แจเพิ่นย้านมันย่างไง
บ่บ่คือแต่เก่าเด้
แม่นบ่
แม่นแม่น
ยันเล็บบ่งามติ
แม่นประมาณนั้นล่ะ
เพิ่นบ่แจะแล้วสมัยนี้
เนี่ย
สมัยแต่กี้เฮาแจะตักตีนแล้วก็ไปจี้ให้
โอ้ย
เด็ก
คัก
หลานกิน
น้อย
มันยังดอก
ตั่ว
เออนั่นล่ะ
แม่น
แข้วสิได้มั่นเพิ่นว่า
<laughs>
แจะ
อันใดลืมตักติน
แจะตักตีนจี้
โอ้ยบ่ต้องแกะดอก
คักเนาะ
ให้หลานกินแข้
แม่ยายตู้อันนี้
มันแข็งแล้วแกะบ่ได้แล้วข้อยเฮาก็คิดพ้อ
วสิได้มั่น
อันนี้เอาออกจากน้อยๆก่อน
โอ้ยกินบ่ทันได้ดอกหลานนั่นพี่น้อง
เอาไปจงไว้ถ่ายอัน
แบ่งแบ่งอือผู้นั้นผู้นี้ผู้ละเล็กละน้อย
แบ่งไว้ทานลูกไส้ ไปพอ
ผู้นั้นผู้
อือ
น้อยซอยเดิม
นี้แหน่เออ
อันนี้เราก็สิอ้อมกันพี่น้องนี่
เอา เอา
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อน
เอาละ
แม่ม่วนมาแล้วถ้ากิน
ตำบักพริกพวกบุบๆนี่ล่ะพริกแดง
น้องอันงัว มากินอ่อมน้องงัวมื้อนี้มาเร็ว <laughs> มื้อนี้แนวถูกปากเพิ่นว่าอาหารถูกปากมาแต่เช้าเลยพี่น้อง หือ
ชูรสลงไป
เอาน้ำนัวเด้อจ้ะอ่อม
แม่น
น้ำที่เราต้มน้องงัว
แล้วก็เสียวนี้ลงไปเมตุมาปรุงด้วยเจ้าผู้ฝีมือ
อืม โอ้ยลูกโดดลงไปพร้อมพี่น้อง
แม่น
อย่างละเล็กละน้อยเพราะว่าน้องงัวนี่มันนัวมาหาตักเสียงหลายพี่น้อง อย่างละเล็กละน้อยแม่นแต่น้องงัวก็แซ่บแล้ว
ขาดบ่ได้ก่อนนอนมา เรียกกันนี่คือ
ผงแซ่บผงนัว
แม่นชูรสลงไปก่อนเถอะ
อืม แซ่บผงนัว
หือ
เอาลงไป
มันจังนัว
มันจะแซ่บครับพี่น้องเอ้ย น้องงัว
อยากเลยแนวมันแซ่บ
อืม
แม่นบ่ใส่หยังก็แซ่บบางหันซิมแล้วลักซิมแล้วแม่นไว้ลักซิมแล้ว
ตักปลาแดก ปลาแดก
บ่ได้ใส่เกียร์ใส่หยังเลยเด้
แม่นมันก็นัวแล้วซิมลงไปจักหน่อยก็พอแล้ว แซ่บปลาร้านัวพอหน่อยคือเก่าแล้วจ้ะพอเออ
ปลาแดกจักทัพพีหนึ่งซะเถอะ หือ
ถ้าพี่หนึ่งก็พอแล้ว
น้ำปลาก็จักหน่อย
น้ำปลาจักหน่อย คักปานหยังดอกพี่น้อง
ตีแห้งบ่ได้
อย่าเลยเด้ออย่าเลยไปเด้อน้ำปลาตามแม่เจี๊ยบ
เอาลงแห้งเลยมันสิเลื่อย <laughs>
<laughs> พี่น้อง
ก่อนไว้ก่อนเพราะว่าเฮาเทียนพลาด
มันจะเสียบครับ
ไปมันไปข้างหมอเฮา
ตะไคร้จ้ะ
จะใคร
ทุบๆเอา ลืมข้าวหั่นเอาลงไป
โอ้ไฟเลย
ไฟได้ใจเอา ข้าวเดียวก็ได้กิน
โอ้
โอ้
ยฟดลวงๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ฟดลวงๆแล้ว ผักลง
เป็นตาแซ่บกับพี่น้อง เอาข่อยว่ามันเปื่อยแล้วล่ะบัดนี้ว่าสิ
เอาผักใส่แล้วเนาะ
ผักใส่ แล้วก็ซิม เอา
หอมวง
หอมผักอีเลิศจ้ะผักซี่
ผักเลิศ ผักซีลาวบ้านเฮานี่
หอมหม้อบักใหญ่ละผักเฮาหม้อหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ยุบลงดอก
ลูกโดดลงไปน้ำแน่เอาให้บ้านนั้นอืม อืมลงไป อีก อีก ผักยุบก็กินได้พี่น้อง
เดี๋ยวคน นวด
อุ้ยหอมพี่น้องหอมผักอีเลิศผักชีใส่กันเฮ้ย เป็นแซ่บค่ะ
โอ้จิ้มอีกกัน
เรื่องอะไร เติมหยังบ่
แซ่บแล้วดิ
บ่ต้องเติมหยังติ
แม่นนวดเหรอ
เอาแซ่บเก่าแต่เฮา
เนื้อของมันนัวอยู่แล้วเนาะของมันแซ่บอยู่แล้ว
พอเอาแล้วล่ะ
เออ
ไป
แซ่บคัก
พอกินแล้วพี่น้องมาเด้อกินนำกันทางนี้แม่เฮ็ดหยัง
หัวแม่ง
ขัวแมง <laughs> ขัวแมงจ้ะ
หัวแม่งที่ซ้อน
อ้าวพี่น้องอุ้ยอ่อมน้องวัวโอ้โห ฮ้อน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 พี่น้อง
แต่แซ่บคัก ทวนทวน
เป็นตาแซ่บคักขนาดหอมผักอีเลิศผักซี่ผักหอมใส่กัน
ตำแตง
โอ้ยตำแตงกับแต่แซ่บพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ขวดปะนี่ บัวโอ้ย เอาแซ่บแห้งเลยพี่น้อง
พี่น้องเป็นหยังแก้ว
มาเด้อพี่น้องมากินอ่อมน้องวัวนำกันจ้ะ เป็นตาแซ่บคักขนาด ทางนี้ก็ตำแตงจ้ะ ทางนี้ก็ขัวแมง เป็นแนวแซ่บๆจ้ะมื้อนี้
ซิมนะพี่น้อง
ซิมมันกันหน่อยตรงนู้น
ของดีปีละเที่ยนี่เพิ่นว่า
ได้กินปีละเที่ยท่านเนาะ
แม่น
ได้กินง่ายเด้
มาพี่น้องมาซิมกันเฮากินง่ายนำพี่รุ่น
หมอที่นี่บ้านแคบ
จั่งใด
สุดยอดแซ่บ
มาเด้อจ้ะ
มามากินข้าวง่ายน้ำวัยรุ่น
อ่อมน้องวัวนำกัน
น้ำพี่น้ำน้องสุผู้สุคนล่ะ นี่น่ากินดีพี่น้อง <coughs> ของดีปีละเที่ยคือเพิ่นว่านั่นล่ะ กว่าสิได้
ของแซ่บ
ตั้งแต่นอนเฝ้าอยู่เมียคิงว่าหายซ้ำก็มีเด้
<laughs> มันเผลอบ่ได้เด้
แม่น
ลางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะลางคนเพิ่นก็บ่กิน
แม่น ผู้ยังเฮากิโลละสามร้อย สี่ร้อยก็ซื้อเด้แนวมัก
ซื้อเสยว่าติ มาเด้อจ้ะน้องงัว ปีละเที่ยคือพญรุ่นว่านั่นล่ะ ใกล้เปียงหมู่บ้านพอแล้วมาเฝ้า
นอนปีละเที่ยเด้
อืม
ทั้งปีก็บ่ได้กินนำเด้
ลางปีก็บ่ได้กิน มันบ่ท้องได้ไง
เพิ่นเลี้ยงหลายๆเพิ่นกินจนเปิดเถอะว่า
หอมผักกัน อีเลือด หอมแม่น
ออมจะพักอีเลิศ
ยำหลายบ่ได้ ยามนี้ก็บ่ยากดอกพี่น้อง
นำบ่ได้เจ้า
ยามมันตัดหญ้าพุ่น
เปิด
ยามเกี่ยวหญ้าเนาะ ตัดหญ้ากัน
มาเด้อจ้ะมื้อนี้กินอ่อมน้อง
ฝีมือเมียตู่บ่
แซ่บบ่เพิ่น
ย่อยปานใดตัวนี้แซ่บ
แต่จิตเอ้ยเห็นหมูกินมันก็อยากเด้
แม่ตาอีพ่อ ไอ้สามจังหยำไง มาเด้อ หมู่อยู่กรุงเทพ
ลูกโดด
อาพิษน่ะยุดมุ่นน้องตั้น ไตเติ้นมุ่นนั่นล่ะ
พี่น้องมาเด้อ
แต่ว่า มุ่นน้องตั้นกินเป็นบ่ล่ะฮะ
เป็น
เดี๋ยว
ลูกพอตลาดไปกินเป็นเนาะ
มาเด้อกัน ขึ้นฮอดสุผู้สุคนนั่นล่ะได้กินแนวแซ่บๆเนาะ
โอ้ลูกโดดนี่ <coughs> ลูกโดดนี่คือว่าหนักอยู่นี่
แนวแซ่บๆก็ขึ้นฮอดอยู่เด้อ ผู้ลางคนได้จั่งซี้เพิ่นก็ มาขอซื้อกันเพิ่นก็แบ่งขายนำเนาะ
แม่น
ตั้งเจ้า เพิ่น
ผู้เพิ่นกินเพิ่นบ่ขายดอก
ลางคนบ่ แม่น
พอน้อย
<laughs> เพราะมันบ่พอสิได้ขายพี่น้อง
พอน้อยแถวนั้นไปได้ครึ่งหนึ่งผู้ใดบ่แบ่งขายเลา
ลูกหลานเพิ่น
อืม
มาเด้อพ่อน้อยทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมสุผู้สุคนล่ะครับ เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสอยู่ข้างนอกก็ดี สดร้อนๆน้ำหมู่พี่รุ่นมื้อนี้
เอาซุ่มใหญ่บ่พอสิได้ขายพี่น้องบ่อิ่มกันซ้ำแม่งพี่น้องกันพุ่นล่ะก็บ่บ่คู่ซ้ำบ่คู่
แบ่ง แบ่งพี่น้องค่อยแบ่ง เพิ่นว่าอั่น
อืม
แบ่ง น้องวัวมันจั่งแพร่
ให้ผู้ละไข่ผู้ละไข่เพิ่นว่าน้อยบ่หลายก็แบ่ง
ไข่ ห่อตองให้พละไข่
ตามตำราเพิ่น
แม่น
จังแพ้
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้อ่อมน้องวัวตำแตงขัวแมงโอ้สุดยอดอยู่พี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมครอบครัวครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีจ้า